ผมตกใจหมด
ผมได้ยิน มือก็ไปดูไหล หันไปดูเสียงโผล่พวดมานี่เลย <laughs> ขนลุกเลย
เย็ดนั่นน่ะ เย็ดนั่นน่ะ เอาไปชุบก็ไม่ไหวไม่ไหวอะ
รถพี่รถ นี่แหละไอ้ตัวที่ผมเพื่อนมันแน่เลยเนี่ย
ไหนอ่ะ รถไปหาคุณปื้ดเหรอ
ใช่มาแล้ว สองตัวไม่ใช่ตัวเดียวพี่
มักไหมมักไหม อ้าวทำไมสองตุก สี่สองเหรอ
ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ที่คนน้องสองอ๋อที่ใหม่
ตีใหม่พี่ตีใหม่
ผมไม่เห็นเลย
Nice.
ตายหมด
เรียบร้อย สวยงาม
ใช่ใช่เมื่อกี้ตกลงมือไปเอง <laughs> กำลัง กำลังดูคุณคุณสรวุฒินั่นแหละดูไอ้ไอ้คอมเมนต์นะ แล้วได้ยินแต่เสียงไงหันไปพอดีเลยโอ้โห ขนลุกเลย